วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 หลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเหมือนดั่งที่เคยมีมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงโปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นเคียงคู่กับวัดโสมนัสราชวรวิหาร แต่เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดนามบัญญัติ แต่เมื่อสิ้นรัชกาลที่ 4 แล้ว จึงค่อยเรียกนามพระราชทานว่า วัดมกุฏกษัตริยาราม อันเป็นนามตามพระปรมาภิไธย วัดนี้เป็นวัดที่มีจุดเด่นคือ มีเสมา 2 ชั้น ชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมา อยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัด และยังมีเสมารอบพระอุโบสถอีก เรียกว่าขันธสีมา ในวัดที่มีเสมา 2 ชั้นเช่นนี้ พระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งในพระอุโบสถและพระวิหาร